สวัสดีครับกลับพบกับพวกเราช่อง
อาทิตย์แชร์
เย้
เฮ้ย พอแล้ว
จะได้ไหมอ่ะ
เราก็สู่ช่วงเพื่อนไฟล์นะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเราจะเอาคนที่สนิทกันมาคุยกันซึ่งสาธิตก็มาออกแล้วนะนี่นะครับก็เป็นอีกแก๊งหนึ่งนะครับผ่านทุกผ่าน <laughs> เกิดอะไรถามจริง
หนูไม่ได้เขินหนูไม่ได้เขิน
แนะนำตัวก่อนซิเอา
สวัสดีครับผมโนอานะครับผมเป็นลูกศิษย์ของพี่อาร์มครับ
คืออะไรวะ
สวัสดีค่ะชื่อครีมค่ะ
ทำไมวันนี้ดูเป็นใสๆวะคิม
ก็มันก็ใส่ทุกวันหรือเปล่า
เอาล่ะ เราเรียนโรงเรียนอะไรครับอ่ะ
สาธิตมขนะคะ
ช่องนี้ก็อย่างที่บอกอะไรเกี่ยวกับมขแล้วก็สาธิตมขค่อนข้างเยอะก็สนิทกันไงแล้วก็รู้จักกันเป็นศิษย์ของสาธิตมขไงเออนะครับเล่าอันนิดนึงก็คือทำไมถึงได้เอาสองคนนี้มา <laughs> เขาบอกเลยนะ
ไอ้คนในสาธิตดูก็จะงง
เออตอนแรกเนี่ยเราจะมาทำอีกช่วงนึงบังเอิญว่ามันมีคนแบบติดธุระนะมึงเนอะบักไทเกอร์มึงนะถุงเงินนะถุงเงินนะมีเรื่องที่จะคุยกันเยอะมาก
ถามว่าหนูไปโรงเรียนก่อนไหม
<laughs> ก็จะไป
ไปโรงเรียนก็ไม่ไปไปทีไรก็ไปสายค่ะ
อนาคตอันใกล้เนี่ยจะไปเรียนอะไร
คือถ้าพูดไปแล้วมันไม่ติดที่อืมอย่างเงี้ยเลยนะ
ไอที่ชอบไอที่ชอบไอฝันอยากจะไปเรียนไม่ต้องติดหรือไม่ติดก็ได้
อยากเข้าวารสารมท
ทำไม
อยากเป็นนักข่าว
จะกระซิบทำไมล่ะก็พูดมาสิ
เป็นนักข่าวเป็นนักข่าวค่ะขึ้นเอฟเฟกต์นักข่าวให้หน่อย
เอออยากเป็นนักข่าวนะครับ
แต่ว่าพูดไม่รู้เรื่องนะคะ
ฝึกกันได้เรื่องแบบนี้มันฝึกกันได้
สรุปได้อยู่เนี่ยมข
<laughs> อีกคนหนึ่งอะ
อยากเรียนมนุษยศาสตร์ครับรถอิงใช่มขเลย
คนเดรู้จักเป็นกิมไหม
อ๋อรู้จัก
เป็นกิมเนี่ยเคยมาออกแล้วซึ่งเป็นกิมมันเรียนแพทย์ใช่ไหมในช่องเราเนี่ยมันจะมีอาชีพที่เป็นพิมพ์นิยมของคนไทยอ่ะมาออกแล้วแต่อันเนี้ยเราอยากจะชวนคนที่มีมุมมองด้านสายบันเทิงเหมือนเรามาพูดคุยกันซึ่งมันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์เพื่อนปลายด้วยไงคือโรงเรียนเราเนี่ยมันมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะแหละแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้จัดเสียดายมากเลยนะถ้าสมมติว่ามันไม่ติดโควิดก็ไปย้อนดูได้เลยครับปีก่อนๆนะว่ากิจกรรมเราเยอะขนาดไหนช่วยเล่ากิจกรรมที่ที่ประทับใจ
กีฬาสีไป
จริงๆยอมรับว่ากีฬาสีโรงเรียนเราอ่ะก็เด่นอยู่นะเจ้านี่มีโอกาสได้เป็นนั้นด้วยกับเขาไม่ใช่หรอทาอะไรสักอย่าง
คทากรใช่ไหมก็เป็นคทากรโรงเรียนครับแต่ก็ไม่มีอะไรพิเศษ
คือตอนม หก เราก็ไม่ไปนะเว้ย
ล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วมีไปเรียนเช็คชื่อภาษาอังกฤษคาบเดียวแล้วก็กลับเลยคือคาบสุดท้าย
มีวีรกรรมอะไรค่อนข้างเยอะเลยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าที่คิดว่าพีคของตัวเองเอา
คิดก่อน
พีคนี่แบบแบบไหนอ่ะ
พีคที่มันไม่มาวันนี้พีคที่มันไม่มาวันนี้พีคพีคไม่มีใช่ไหมเป็นคนดีใสๆ
พีค โอ้คนดีแน่นอนเอ้ย ไม่จริงเหรอพี่อาร์ตก็ถอดกางเกงเพื่อนครับ
เอาเหรอมันขนาดนั้นได้เหรอโนอา
ถอดกางเกง โอ้ยผมผมนี่หยิบกางเกงเลยแล้ววิ่งหนีเลย
ของผู้หญิงนะจ๊ะ
ไม่ค่อยก่อเรื่องอะนะ
อ๋อเป็นคนไม่ค่อยก่อ
เฮ้ย
ใช่เป็นที่รักของอาจารย์
เรื่อง เออ <laughs> เป็นที่รักของอาจารย์เหรอ
ใช่เป็นที่รักของอาจารย์จริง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 พูดจริง
อ่า จริงๆ <laughs> คืออันนี้ขอพูดอีกอย่างหนึ่งมันจะมีแบบ พี เค ด้วยคนหนึ่งที่เต้นกับวันนี้เพื่อนสนิทของโนอา
พี เค ตู
ตอนนั้นเต้นเพลงอะไรใช่เป็นเต้นแบบดีมากคือมึงไปเอาท่าเต้นมาจากไหนกูถามมึงตอนนั้นนะ
Attention ลิซ่าอะไร
อ๋อเหรอเต้นดีมากใช่ไหม
ใช่ดูกับพี่อาร์เนี่ยแหละอืม
ตอนนั้นชอบมากเลยเออไม่รู้นะว่าผู้ปกครองหรือว่าคนสมัยเก่าอ่ะอาจจะมองไปว่าโรงเรียนนี้เหมาะกับการเป็นวิชาการแต่เรารู้สึกดีตรงที่ว่างานด้านไหนสามารถทำได้ดีได้เหมือนกันการที่เด็กรุ่นใหม่จะชอบในด้านภาษาชอบด้านบันเทิงหรือว่าชอบด้านอื่นก็ให้ลูกหลานทำไปเถอะถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่มันเสียหายหรือว่าเดือดร้อนอ่ะ โสดไหมครับ
เอ่
<laughs> สตันเลยคำถามนี้
อ คิดคิด
เฮ้ยหลายคนหรือเปล่าเอ้ย
ไม่ พูดแค่พูดก็แตกหมดไอ้สัส
อีกคนหนึ่งอันนี้ล่ะ
ไม่ไม่โสด
ไม่โสดเหรอเราก็รู้ว่าใครคนนี้น่ะ
ไม่โสด
ไม่รอด
เล่าได้ไหมเล่าได้ไหมว่าจุดเริ่มต้นไป
เอออยากรู้อ่ะ
เฮ้ยคือ
เคี้ยวขึงแล้ว
มึงโดนทีโอมึงโดนแชร์แล้ว
ผมอะแอบ ชอบเขาเว้ย
ตั้งแต่ตอนซีนไหม
ใช่ใช่นั่นตอนนั้นแหละ
เฮีย ผมลิขิตบันดาลชักพา
เออได้ทำงานด้วยกันแล้วเขานิสัยดีนะใช่เขาก็น่ารักนะของเขาอ่ะใช่
นิสัยดี เออ
อะไรเนี่ยเอ้ยอะไร คือผมแอบชอบเขาเนาะ
อืม
แต่ว่ามสี่อ่ะคือไม่ได้อะไรกันนะก็เป็นเพื่อนกัน
กูเขินแทนแล้วต่อ
เกินทำไมอ่ะเสร็จปั๊บเนี่ยพอมห้ามีรุ่นน้องคนหนึ่งครับมายุ่งกับเนี่ย
อืม พี่โอเหรอ
ใช่แล้วก็เฮ้ย
กดเลยกด
โคตร
โมโหดิหึงเลยหึงเลยหึงหึงเลยต้องไม่เลย
เออ อ่ะเล่าต่อเล่าต่ออ่า
พอเขามายุ่งเสร็จปั๊บผมก็แบบหึงแล้วแหละรู้ว่าตัวเองหึงก็เลยทักไปเรื่อยๆแบบเออทำอะไรอยู่ทักไปหาคิวตัวเอ้ยผมไม่ตีเด็กพี่ผมอันนี้พอเออ
อืม ทักไปหาใคร อ่า สุภาพบุรุษประเทศ
แล้วก็คุยอืมก็นั่นแหละครับผมประมาณนี้
อ่า มีโอกาสได้ไปหลังมอบ้างไหมครับ
ไม่เคยจริง
เฮ้ยตาเหลืองพี่อาร์พี่อาร์
เออ
ๆแม่ดูแม่ดู
จริง
สแปมคลิปนะ
อันนี้แหละเคยไปไหม
ไม่เคยครับไม่เคยแต่ขับรถผ่านเฉยๆเออ
ไม่เคย ไม่เคยอ่าดีเป็นเด็กดี
เออไม่เคยเหมือนกัน
คือที่ถามคำถามนี้เพราะว่ามีรุ่นน้องหลายๆคนเนี่ยเจอผู้ปกครองหรือว่าสังคมเนี่ยด่าว่าเอ้ยไปร้านเหล้าแล้วแบบเสียคนอะไรอย่างเงี้ยพูดไปหลายคลิปแล้วแหละพูดไปเกือบทุกคลิปเหมือนกันว่า
อืมใช่ใช่
เรื่องแบบนี้มันต้องอยู่ที่แบบตัวเอง
ชูจะเสียมันเสียอยู่ที่คนนี่แหละครับบางคนไม่ได้ไปกินเหล้าเลยนะอย่างเราเราไม่ได้ไปกินเหล้านะ
ถือนมไปกับเพื่อน
เออไม่จริงๆไปผ่อนคลายเฉยๆด้วยความที่ช่องเนี้ยมันเป็นช่องเพื่อนพี่น้องเราไปเล่นซีรีส์เคยมีโอกาสได้ดูไหม
ไม่ค่อยได้ดูหรอกครับ
ไม่เป็นไรขอถามก็ว่ารู้สึกยังไงในปัจจุบันขอพูดตามตรงว่าซีรีส์วาย fever มากคนที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันค่อนข้างดังมาจากซีรีส์วายอะไรเงี้ยมีมุมมองหรือว่าทัศนคติด้านนี้ยังไงบ้าง
ปัจจุบันนะเนาะก็เปิดกว้าง
ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลามันไม่จำกัดแล้วเนาะสมัยนี้รู้สึก
รักไม่เลือกเวลาเกิดค่ะ
นี่
เหมือนกับ
ฮะ
เฮ้ยมันก็อยู่ที่ว่าเกิดหลายเวลาหรือเปล่าใช่ไหม
ช่วงนี้เป็นช่วง talent นะครับเป็นช่วงทายภาษาเขมรของเรานั่นเองเย้ คำว่าโฮบาย
ฮะฮะ
แปลว่าอะไรในภาษาไทย
มือถือ
ยัง
<laughs> เอาเหรออ่ะโอเคโอเค
ให้ตัวเลือกให้ระหว่างคำว่าตื่นนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันกินข้าว
อันนี้คือช้อยเหรอ
เยอะจัง
เออ
อะไรนะ
กูก็ลืมเหมือนกัน
ตื่นนอน
จะนอนครับ
ทำไมถึงตอบว่าตื่นนอน
ก็พูดเขาแรก
ข้อต่อ
คิดว่ากูโง่ขนาดนั้นเหรอไม่ตัดออกโอกาสอีกครั้งหนึ่งเอา
กินข้าว
เป็นฟันเป็นฟัน
แปรงฟันอันนี้ต่อไปฟันเลยก็คือกินข้าวนี่เอง จริงเออให้ทายอีกคำหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะเห็นภาพมากขึ้นคำว่ากระเนิด
เก่งอะเนี่ย ฮะ
แปลว่าอะไรระหว่างคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย
เกิดเพราะว่ามันเป็นกระเนิดกับเกิด
อันนี้ตอบว่า
ใช่แล้วครับผมเพื่อนเลยครับผมเอ๊ะ
เอ้ยเหี้ยพวกนี้มันเก่งเหรอเก่งเหรอไอ้เหี้ยตอบถูก
ใช่ไหม เชื่อมโยงกัน
ถูกต้องกูก็พูดไม่ทุกคลิปอีกแล้วกูก็ขอพูดหน่อยเถอะอะราชาศัพท์ของภาษาไทยเงี้ยยืมมาจากเขมรค่อนข้างเยอะ
เออ
เป็นอะไร
ไม่เหน็บกิน
เหน็บกินนี้แหละก็เลยเป็นพี่น้องกันนะครับก่อนจากกันนะครับสุดท้ายแล้วก็ฝากผลงานนะครับฝากผลงาน ไอ จี
ไอ จี ค่ะ C R E A M T H I นะคะ คิว ที
เอ่อครีมจะบอกว่าไอ้ครีมมาถ่ายรูปสวยมากครับไปดูเอ้ย
เย้ เฮ้ย คือแบบ Lightroom ช่วยได้ ฝากร้านขายของด้วยค่ะ
เออแรกจะพูดอยู่ว่าให้เอาของมาบอกซิว่าขายอะไร
รับแมสบัตรเมนทัลนะ
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอามารีวิว
ได้ได้
เออ
นี้
แมสบัตรเมนทัลนะคะ
เราอะชอบ มีอะไรบ้างที่ขายอ่ะ
รู้จักพีคไหมพีคกับหนูอ่ะ
ถามกูกูก็รู้จักสิถามคนในช่อง
ใช่ใช่รู้จักพีคไหม
ที่มันไม่มานั่นแหละครับ
คือลูก
คิดลูก
ช่วงปิดเทอมใช่ไหมหนูกับพีกอะอกหักพวกหนูสายมูเตลูดูดวงทุกวันเขาก็เลยบอกว่าฟุ้งซ่านถ้าอยากเลิกฟุ้งซ่านเนี่ยต้องขายของหาของมาขายเลยแล้วก็สรุปว่ามันขายดีสุดปังขายไปเรื่อยๆไม่เรียนแล้วไม่เรียนแล้วผู้ชายหลอกกินฟรี
เออ เออ โอ้ย สุดปัง เรียน เอาแล้วเอาแล้วมึงสาธิตกถากรครับ
ไอ จี แบบ N O H underscore P Y T N I D คือตรงนี้อันนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอจี ฝากร้านฝากบ้านฝาก
นิตยสารครับไปดูถ่ายแบบก็วางแผนเดือนหน้า
เฮ้ยไม่ธรรมดา
ครับ
เฮ้ย
ประมาณนั้นแหละครับผมใช่ครับ
เออ จะวางแผนที่ไหนล่ะ
ผมก็ยังไม่รู้ครับแต่ว่าออกแน่นอนจะใส่ไว้ให้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่อาร์ตขึ้นใหม่อะคลิปหน้า
เออมึงส่งผลงานมาเออ มันมีคนมาติดต่อไปถ่ายเลยหรือว่ายังไง
ทางบ้านผมเนี่ยเขาเกี่ยวกับร้าน wedding อยู่แล้วแล้วหนังสือไอดูเนี่ยเป็นหนังสือ wedding เนาะผมก็ได้ไปเป็นนายแบบแบบใส่ชุดให้เขาไปร้านแล้วก็
อ่า อ่าเนี่ยไม่ธรรมดานะครับก็มีเพื่อน
ใช่
แล้วนางแบบล่ะที่เป็นเอ่อคีคีคีอ่ะ
แบบ กบ
คือรูปนี้พี่เบียนสิริธรเป็น Miss International สองพันสิบเก้า
อ่า
ใช่
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว
เคียวบรรทุกหรือยัง
เฮ้ยไม่ใช่โยกคนเดียว
เออ
เฮ้ยมีพี่นัทอยู่คนหนึ่งครับเขาแสดงหนังเรื่องแวมไพร์ตัวสูงๆอ่ะโคตรหล่อเลยพี่ตัวจริงเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูดิตรงนี้เห็นไหมคนนี้นะนี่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 
อ่านี่นะครับก็เป็นแบบเพื่อนที่เราอยากจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักก็สาธิตนะก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าชอบต้องทำยังไงครับ
ชอบก็จีบค่ะเราเล่น
เฮ้ย
อีกแล้ว
แล้วคนนั้นล่ะเธอเธอแล้วคนนั้นล่ะเธอ
โทษโทษ โทษโทษตัดคัดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด
เธอ
subscribe ด้วยค่ะ
อ่าไว้เจอกันในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนนะครับแล้วก็ต้อง
ขอบคุณครับ
มันทำไมต้องเป็นทางการขนาดนี้
เอาก็
ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
เย
ย
้